สวัสดีครับ วันนี้ลุงแบรี่ก็สิมาสุ่ม M590 กันพี่น้อง ไปรับชมกันเลยพี่น้อง นี่พี่น้องทุกคน มันคือการคอลแลบกับ Digimon พี่น้อง ลุงก็บ่ได้เบิ่งดอกเรื่องนี้เนาะ มันคือ M590 พี่น้อง เมทัลลูลูมอนพาวเวอร์ โอ้ ชื่อคือยาวแท้น้อ GM เอ้ย นี่มีสกินรถ กระเป๋าพี่น้อง 299 โทเค็นเนาะ ปืนนี่ เจาะเกราะ 2 ความเร็วรีโหลด 1 ลุงว่าโหดแน่นอนเลย สกินนี่ บอกเลยโหดแน่นอน บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะ ลุงก็สิมาจัดกันเลยพี่น้องเนาะ มารับชมกันเลยพี่น้อง สิเบิดเท่าใด ไปเลย สุ่มฟรีครั้งแรกพี่น้อง ฟรีครั้งแรก ออกปืนอยู่ โคตรดีใจเลย บ่ได้วะ ลดครั้งแรก 33% พี่น้อง สุ่มครั้งแรก ไปกันเลยพี่น้อง จวดๆ เลย บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องเอ้ย ไปเลย จัดไปเลย จัดไปเลยพี่น้อง จัดไป เฮ้ย คือมาเข้มแท้วะ นี่ ออก 100 โทเค็นแม่เนาะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เข้มเข้าไปเรื่อยๆ เลย เข้มแท้เข้มว่าเนาะ สิเบิดเท่าใดก็มารับชมเลยเนาะพี่น้องเนาะ ยาวๆ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง เฮ้ย สกินรถพี่น้อง โอ้ย ดีใจไปเนาะ ออกสกินปืนนะแม่ โอ้ย 100 โทเค็นบอกเลยวะ โอ้ย จัดไปเลยพี่น้อง ไปเลย ไปเรื่อยๆ ไปเนี่ย เอ้า มาอีกแล้ว เป็นกระเป๋าพี่น้อง โอ้ย บ่ออกเลย 100 โทเค็น บ่เว้าหลายอย่างเนาะ ไปยาวๆ ไปเลย จวดๆ ไปถึงสุดเลย เพราะว่าจังได๋ก็สิเอาเด้อเนาะ ถ้าเอาแล้วเราต้องเอาให้สุดเลยพี่น้อง ไปเลย ไปต่อ อุ้ย สิเบิดเท่าใดวะ เด็กลุงก็ไหลลงตลอดเลย ออก 100 โทเค็นให้ได้บ่ 100 โทเค็นสักรอบหนึ่งก็ยังดี ไปต่อเลยพี่น้อง ไปต่อ บ่เว้าหลาย เอาจนกว่าสิได้พุ้นละ ไปเลย ไปเลยพี่น้อง อุ้ย ลุงว่าปืนนี่ดีเด้พี่น้อง เป็นปืนคอลแลบอีก อาจสิเป็นของแรกก็ได้พี่น้อง อนาคตอาจสิบ่มาขายก็ได้พี่น้อง ลุงว่าต้องเก็บไว้แน่นอน เก็บไว้อะดีที่สุดแล้ว เป็นของคอลแลบส่วนหลายเนี่ย อาจมารอบเดียว หรืออาจมาสองรอบก็ได้ แต่บ่แน่ใจเนาะ บางครั้งของคอลแลบนี่มันสิแบบบ่มาเลยก็มีเด้ เนาะพี่น้องเนาะ จวดๆ ไปเลยไป เฮ้ย ยังบ่พออีก โอ้ จักแม่นว่าเค็มเนาะ อ๋อ 100 โทเค็นนะแม่ อีกสักรอบหนึ่งได้บ่นี่ ไปอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ไปเลย จวดๆ ไป ปึ๊บ โอ้ย 303 โทเค็นพอดีแล้วพี่น้อง จั่งซั้นลุงก็แลกเด้อพี่น้อง ประมาณ 2,000 กว่าเพชรพี่น้อง ก็ถือว่าบ่แพงเกินไปเลยกะบ่ถูกเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าของคอลแลบเนาะ ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคพี่น้อง ก็บ่แพงพี่น้อง ของคอลแลบราคาประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ นี่ลุงก็แลกมาเรียบร้อยเนาะ โอ้โห อย่างเท่เลยพี่น้อง โอ้โห สุดยอด เรียบร้อยพี่น้อง ลุงก็จัดมันมาที่เรียบร้อยแล้ว มาสวมใส่ มาลุงจะมาสวมใส่ให้เบิ่งพี่น้อง มันสิเป็นจั่งใด ลองถืออยู่หน้าล็อบบี้ มันสิเป็นจั่งใด มาดูกันเลยพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง นี่ อย่างเท่เลยพี่น้อง
Eyes of the
นี่พี่น้อง กะบ่มีหยังหลายเนาะ ผู้ใดได้เท่าใดก็ลองเม้นมาดู หากันเบิดกันจักเพชร ลองเม้นมา ลุงไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อหน้าสิมาสุ่มให้เบิ่งอีก กิจกรรม